กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่เพชรก็จะมาอัปเดตราคาทองกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ราคาทองพุ่งสูงขึ้นมากเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เกือบเกือบจะ 30,000 ต่อ 1 บาทแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ คือเหลืออีกไม่เยอะนะคะ เหลืออีกประมาณ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็จะถึง 30,000 แล้วเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยค่ะ ว่าตอนนี้นั้นราคาทองอยู่ที่ ราคาเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ราคาทองคำวันนี้นะคะ วันที่ 28 กรกฎาคม 2564 นะคะค่ะ ราคาทองคำแท่งนะคะ รับซื้ออยู่ที่ 28,000 ค่ะ ขายออกอยู่ที่ 28,100 นะคะ สำหรับทองคำรูปพรรณนะคะ รับซื้ออยู่ที่ 27,500.24 นะคะค่ะ ขายออกอยู่ที่ 28,600 นะคะสำหรับวันนี้ราคาทองก็ รอบที่ 2 นะคะ ขึ้นมา 50 บาทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบแรกเปิดตลาดเช้ากันเลยว่า ราคาทองคำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สำหรับราคาทองคำเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ วันที่ 28 กรกฎาคม 2564 เวลา 9:22 นาทีนะคะ เปิดปรับตัวครั้งที่ 1 นะคะ ทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ 27,950 บาท ทองคำแท่งขายออกอยู่ที่ 28,050 บาท ทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ 27,439.60 ทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 28,550 ทองคำโลกอยู่ที่ 1,802 ค่าเงินบาทอยู่ที่ 32.90 บาทนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็มาดูราคาทองคำนะคะ ใน น้ำหนักต่างๆนะคะ ทองครึ่งสลึงนะคะ ราคาอยู่ที่ 3,506 บาทนะคะ บวกค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท จะอยู่ที่ทองคำครึ่งสลึงนะคะ อยู่ที่ 4,006 บาทนะคะ ทอง 1 สลึงอยู่ที่ 7,013 บาทนะคะ บวกค่าบำเหน็จ 500 อยู่ที่ 7,513 บาท ทอง 2 สลึงนะคะ หรือ 50 ตังค์อยู่ที่ 14,025 บาทนะคะ บวกค่ากำเหน็จ 500 อยู่ที่ 14,525 บาท ทอง 1 บาทอยู่ที่ 28,050 บาท รวมค่ากำเหน็จ 500 อยู่ที่ 1,550 บาทนะคะ อันนี้ก็คือราคาทองคำที่อัปเดตสำหรับวันนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็มาฟังบทวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้นะคะ วันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ โดย YLG Bullion นะคะ บริษัท YLG Bullion International จำกัดรายงานราคาทองคำประจำวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 สรุปราคาทองคำวันนี้ปิดทรงตัวแทบไม่เปลี่ยนแปลง ในระหว่างวันราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบแคบ โดยราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นทดสอบระดับสูงสุดในระหว่างวันที่ 1,805.19 ดอลลาร์ต่อออนซ์ หลังการเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐ ที่เพิ่มขึ้นเพียง 0.8% ในเดือนมิถุนายน น้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้และนับเป็นเดือนที่ 4 ติดต่อกัน แล้วที่ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลง 0.17% แตะที่ 92.473 เมื่อคืนนี้นะคะ นอกจากนี้ดัชนีดอลลาร์ยังได้รับแรงกดดันเพิ่มจากการแข็งค่าของเงินปอนด์หลัง IMF ปรับเพิ่มคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจอังกฤษในปี 2021 แม้ปัจจัยดังกล่าวจะหนุนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้น อย่างไรก็ดี ราคาทองคำไม่สามารถรักษาช่วงบวกไว้ได้ โดยเผชิญกับแรงขายทำกำไรจากการปรับสถานะการถือครองทองคำ ก่อนที่การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะสิ้นสุดลงในเวลาตีหนึ่งของคืนวันนี้ ประกอบกับดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐจาก Conference Board ปรับตัวขึ้นเกินคาดแตะระดับ 129.1 ในเดือนกรกฎาคม ส่วนดัชนีภาวะธุรกิจในปัจจุบันของภาคการผลิตจากเฟดสาขาริชมอนด์ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้เช่นเดียวกัน จึงเป็นแรงกดดันให้ราคาทองคำร่วงลงกลับมาปิดตลาดบริเวณ 1,797.60 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ด้านกองทุน SPDR ถือครองทองคำไม่เปลี่ยนแปลง สำหรับวันนี้จับตาผลการประชุมเฟดคาดคงดอกเบี้ยและวงเงิน QE ตามเดิม แต่แนะนำรอดูสัญญาณการดำเนินนโยบายการเงินในอนาคต โดยเฉพาะความชัดเจนเกี่ยวกับประเด็นการลดวงเงิน QE รวมถึงมุมมองต่อเศรษฐกิจสหรัฐผ่านทางการแถลงของประธานเฟด คำแนะนำนะคะ เน้นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัว แต่จำเป็นต้องตั้งจุดทำกำไรและจุดตัดขาดทุน โดยอาจรอซื้อในโซน 1,790 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ตัดขาดทุนหากราคาหลุดทยอยปิดสถานะซื้อเพื่อทำกำไรหากราคาไม่ผ่านแนวต้านโซน 1,813 ถึง 1,818 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับ ข้อมูลนะคะ ของบริษัท YLG Bullion นะคะที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้กับเราตรงนี้